สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาสู่ปลายแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตั้งเครื่องแล้วครับ ปลายฤดูกาลแล้วครับท่านผู้ชมครับ หาเล่มเลนเขาแล้วครับปลายฤดูกาลแล้วครับปลาได้หน่อยครับ ปลายฤดูกาลโอ้ปลา ได้หน่อยแต่ว่าปลาก่อนแน่อยู่ก็มีอยู่ปลาตัวหน่อย มาลุ้นกันครับพี่น้องครับพักผ่อนสมอง วันหยุดครับเบาๆครับ มาทงให้ทงหน้า หา ปลาไปขายตลาดนัดครับ ผลงานจะเป็นยังไงครับ โปรดติดตามนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามก็ อย่าลืมกดกระดิ่งให้นำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนคลิปหน้านำเด้อครับเด้อ สำหรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปหน้านะครับ ก่อนแน่อยู่ครับนี่ครับแบบๆครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่ค้าขายปลาครับ สูบมาแล้วโอ้ได้ปลาหลายบ่น้อ ไปเบิ่งครับไปเบิ่งกันครับ ขายบ่นี่ขายบ่นี่
ปลาจ้ะปลา
ช่อนโลเท่าไหร่ช่อน
ปลาเข็งโล30 บาทจ้า
ปลาช่อนโลเท่าไหร่
30 บาท
ปลาดุกเหรอ
ปลาดุก80 บาทจ้า ปลาเข็งโลละ30
ปลาหมอปลาขอน้อย
ปลาช่อนเล็กโลละ60 บาท ปลาจ้ะปลา
แล้วมาแล้วท่านผู้ชมครับนี่ครับ ช่อนครับ ช่อนครับ
หมอดี
ดุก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 โอ้ดุกดุกดุก ปลาหมอวันนี้มีทุกปลาเลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีทุกปลาเลยครับ อันนี้ปลาขอน้อยครับปลาขอน้อยน้อยน้อยนะโอ้มีทุกไซส์ทุกขนาดเลยครับวันนี้ครับ ก็ดิ้นโชว์หน่อยดุก ดุกดิ้นโชว์หน่อยดุกโอ้โหดุกดุกดุก ดุกนานะครับดุกนานะครับ ดุกนาดุกนา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งให้นำแน่ครับ ก็ขอขอบคุณ ที่ติดตามนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปหน้าเนี่ยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ